ตลาดสดพระราม4
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย พริกไทยตราไร่ทิพย์ หนึ่งในตำนานร้านข้าวแกงเจ ที่อยู่คู่ตลาดเก่าพาหุรัดมายาวนานกว่า 40 ปี ลูกค้ารู้จัก คนแถวนี้รู้จัก ก็ป้าน้อยนี่แหละค่ะป้าน้อยบอกว่าไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียว แต่ตัวเองก็กินเจด้วย กินมานานแล้ว เพราะได้ไปทำบุญแล้วได้ฟังธรรมจนเกิดจิตเป็นกุศล ตั้งใจละเว้นไม่กินเนื้อสัตว์ และละเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบควบคุมร้านทั้งหมดนะคะ สูตรอาหาร พนักงานทุกคนบางทีเวลาที่แบบลูกค้ามาก็จะต่อราคา100จ่าย50 บาทได้ไหมอย่างเงี้ยแม่ต่อรองอย่างนี้ปุ๊บวิธีการทำยังไงคะ
มีเยอะแต่บอกเขาบอกว่าอุ้ยอย่าต่อเลยขายถูกแล้ว ถ้าไปขายในห้างไม่ใช่ราคานี้แน่แต่ว่าแถมให้ดีกว่า
อ๋อใช้แถมให้เพิ่มให้ไปอะไรอย่างนี้อ๋อแล้วแม่ต้องพูดภาษาอื่นๆได้ด้วยไหมคะแบบเข้าใจคำศัพท์หรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
เพิ่มให้ไป เล็กน้อย
มีภาษาอะไรบ้างคะ
จีนกลางภาษาอังกฤษ แต่ภาษาอินเดีย
ยังไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ก็พูดภาษาไทยกันได้อยู่แล้ว
<laughs>
เพราะย่านนี้ต่างชาติก็เยอะอยู่เนาะบางทีแบบต่างชาติมาเดิน
ตอนนี้ป้าน้อยอายุ 65 ปีแล้วล่ะค่ะ ก็ได้น้องออมหลานสาวคนสวยนี่แหละ มาเป็นไม้เป็นมือแทน ช่วยดู ช่วยทำ ช่วยคุม ช่วยขาย
มีหลานคนหนึ่งก็ ไม่สะดวกก็เราก็เลี้ยงเองแต่ก็เลี้ยงเอง
อยู่กับแม่ หมายถึงอยู่นี่กับคุณยายเลยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
นอนบ้านคุณยายอยู่ทุกอย่างกับคุณยายหมด
ใช่
โอ้
เลี้ยงเหมือนลูกไปไหนไปกันอะไร
ลูกอีกคนนึง
ใช่
เนี่ย
ดุไหมดุไหม
ดุค่ะ
เนี่ยดุเหรอดูไม่เห็นดุเลย
ดุ ดุปกติเขาดุค่ะ
ดุยังไงอะคะเวลาเขาดุอะ
เขาก็จะบ่นบ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ่นเป็นเรื่องปกติเนาะแม่เนาะ คุณแม่ไม่ตอบเลยอะ
อยากให้เขาไปอย่างนี้ไงก็คือต้องการให้เขาไปอย่างนี้แต่ว่าเขาก็ไปอีกแบบหนึ่ง
วัยรุ่นวัยรุ่นเป็นเรื่องปกติอย่างนี้
ไม่ได้อยากใจ
ไม่ได้ดั่งใจเหรอนี่เขามาช่วยงานทุกวันไหมเนี่ยแม่
<laughs>
ใช่หนูไปโรงเรียนพอไม่มีเรียนก็จะมาช่วยยายที่ร้าน
แม่น่ารักคุณยายเอามาช่วยแล้วหนูจะมาช่วยอย่างนี้ตลอดไหม
ใช่ก็มาช่วยตลอด
ได้เงินเดือนไหม
ได้เป็นวัน ยายให้รายวัน
ได้เป็นรายวันแล้วปกติทำงานกี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ ถ้ามาที่ร้านหนูจะมาประมาณ9 โมงแล้วก็เลิกร้านประมาณ4 โมงค่ะ
อยู่ช่วยเก็บร้าน
ใช่
น่ารักมากจ่ายเป็นรายวันไป
ได้วันละ500ค่ะ
โอ้
แล้วเขาก็ไม่อยากให้หนูออกไปทำงานที่อื่นก็เลยให้เป็นเงินแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนสอนว่าเวลาเราทำอะไรก็ต้องให้เงินตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็คือต้องทำงานน่ะไม่งั้นจะไป่มีเงินได้ยังไงถูกไหมคือต้องลงมือทำถ้าไม่ลงมือทำคุณจะไปได้เงินตอบแทนกลับมาได้ยังไงดังนั้นต้องรู้จักที่จะมาทำอยากได้เงินออกมาทำงานสิ
ใช ใช่ ค่ะ ใช่
จะจบละ
นะ
ปีสุดท้ายแล้วค่ะ
แล้วจบแล้วก็คือตั้งใจไว้ว่า
ก็มาช่วยยายเนี่ยแหละค่ะ
ยายยิ้มออกเลยอ่ะยายยิ้มออกเลยอ่ะบอกว่าฉันทำมาทุกอย่างนี้ก็แบบว่า
<laughs>
อืม
เนาะอยากจะได้มีคนมาช่วยนะแม่เนาะโอ้
สืบสานต่อ สืบสานต่อ
ดี
แหม ยิ้มแฉ่งเลยนะคุณยาย จริงๆก็แอบภูมิใจหลานอันแหละ แต่เก๊กดุนิดนิดบ่นหน่อยๆ ให้หลานเกรงใจ ไม่ได้ดุเอาเป็นเอาตายซะหน่อย และก็เห็นผลจ้า น้องออมเห็นยายเหนื่อย ก็อยากจะมาสานต่อร้านอาหารเจของคุณยาย น่ารักไม่ไหว ใช่ไหม
เขาบอกว่าแม่เนี่ยทำอาหารเจขายคือเรียกว่า ซื้อบ้าน มีทุกอย่างในชีวิตได้เพราะอาหารเจเลย ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ยังแอบบอกหนูเลยกระซิบบอกข้างหลังบอกแม่บอกไม่ต้องทำอะไรทำง่ายๆไม่ต้องอะไรเยอะมากให้มันถูกปาก แล้วมันจะได้อยู่นานๆแค่นี้เลย
อืม
ในอนาคตหลังจากนี้ไปแม่จะยังไงบ้างแม่จะทำอาหารเจขายไปเรื่อยๆอยู่ว่ายังไงคะ
ก็ทำจนกว่าไม่มีแรงทำอะ
โอ้ดูสิ ยังไม่รู้ว่าจะหยุดเมื่อไหร่ตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์หยุด
<laughs>
ไม่ยอมหยุด
สุดยอดเลยค่ะวันนี้เรียกว่าหลากหลายมากทั้งความรู้สึกแล้วก็ความอิ่มของหนูที่แบบว่าเดินผ่านมาตรงนี้คืออาหารการกินมีทั้งแบบพม่าเอยอินเดียก็มีนะคะอาหารเจก็มีจีนก็มีคือทุกอย่างมันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมพาหุรัด หลายคนอาจจะแบบลืมไปแล้วด้วยความที่รถลาต่างๆคือมันมีตัดรถไฟฟ้าตัดอะไรมาแล้วหลายคนก็อาจจะลืมแถวนี้ไปแวะเวียนกันมาได้นะคะทุกอย่างยังแบบมีชีวิตชีวาเปิดอยู่ร้านอาหารมีเต็มที่ ขายของผ้าเพิ่มทุกอย่างก็ยังเต็ม steam อยู่แล้วก็คนเริ่มพลุกพล่านนักท่องเที่ยวเริ่มมาลองกลับมาดูค่ะชีวิตชีวาตรงนี้จะได้แบบว่าสดชื่นขึ้น แล้วก็คิดถึงอาหารเจเจ๊น้อยอาหารพม่าก๋วยเตี๋ยวพม่าก็มีให้ชิมกันนะคะตลาดสดพระราม4วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะวันเสาร์หน้านะคะ 4:15 น.กับตลาดสดพระราม4อย่าลืมติดตามกันค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ตลาดสดพระรามสี่
โพลิพัทจัดให้